รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ คิดเพื่อประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันอังคารนะคะกับรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนากับดิฉันดาวพิศราค่ะมาพร้อมด้วยเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับการสหกรณ์นะคะคุณผู้ชมคะสหกรณ์โรงเรียนนั้นนะคะถือว่าเป็นการปฏิบัติที่จะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะระบบสหกรณ์ได้จากการปฏิบัติจริงรวมไปถึงมีการปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัดจังหวัดน่านค่ะซึ่งที่นี่นะคะส่งเสริมให้เกิดการทำระบบสหกรณ์ในโรงเรียนขึ้นโดยยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งเน้นที่กิจกรรมการออมเป็นอย่างแรกเลยค่ะโดยที่พวกเขามีความเชื่อมั่นนะคะว่าเด็กในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าและเด็กในวันนี้ก็จะเป็นสมาชิกของสหกรณ์ในวันหน้ารวมถึงเด็กในวันนี้ก็จะโตขึ้นเป็นกรรมการสหกรณ์ในวันหน้าด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆเหล่านี้ได้มีการเรียนรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองนะคะรู้จักการออมรู้จักแบ่งปันแล้วก็มีการเอื้ออาทรต่อผู้อื่นนั่นจะส่งผลค่ะให้อนาคตของพวกเขาเหล่านั้นมีความสุขนะคะและเราก็จะมีสังคมชุมชนเศรษฐกิจและก็ความเป็นอยู่ที่มีความสุขอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะส่วนช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวน่าสนใจกับทั่วถิ่นแดนสหกรณ์กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ทั่วถิ่นแดนสหกรณ์วันนี้พาคุณผู้ชมมายังดินแดนแห่งวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพื่อมารู้จักกับปราชญ์สหกรณ์คนเก่งของที่นี่ นั่นก็คือ คุณชัยวิเศษดีสุวรรณซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานชุมนุมสหกรณ์การเกษตรภาคเหนือจำกัดค่ะ อีกทั้งยังเป็นวิทยากรที่ได้ให้ความรู้เรื่องอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์กับสมาชิกสหกรณ์และหน่วยงานอื่นๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
สหกรณ์นี้เป็น วิธีการที่กลุ่มคนมารวมกันเพื่อแก้ไขปัญหา ความสำคัญของสหกรณ์นี้สามารถแก้ไขปัญหาได้หลายอย่าง ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม และก็ในเรื่องของการดำรงชีพของเขาดังนั้นในการไปให้ความรู้เป็นวิทยากรต่างๆ นี่ก็จะเน้นในเรื่องของการอยู่รวมกันแบบมีความสุขได้อย่างไร การเป็นวิทยากรนี่ก็เป็นให้กับหลายหน่วยงาน เป็นวิทยากรนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องอยู่ในห้องอบรมเสมอไป อาจจะแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มเล็กๆ หรือว่าลักษณะนั่งคุยกันคนสองคนมันก็สามารถให้ความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นได้ ว่าสหกรณ์มีหลักการมีวิธีการมีอุดมการณ์ของสหกรณ์ยังไง แล้วมันจะช่วยเหลือกันได้ยังไง หลักที่ดำเนินงานสหกรณ์ก็คือว่าถ้าเป็นผู้บริหารสหกรณ์ต้องมีจรรยาบรรณของผู้บริหารสหกรณ์แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทศพิธราชธรรม ซึ่งเป็นธรรมของนักปกครองก็ต้อง นำมาใช้ในวิถีชีวิตการดำรงชีวิตของเราด้วย ก็ทศพิธราชธรรมนี้เป็นการใช้ธรรมะในการปกครองตัวเอง และก็เอื้ออำนวยให้กับบุคคลรอบข้าง ซึ่งสมาชิกก็จะรู้สึกมีความศรัทธาในตัวเรา แล้วก็ให้ความเชื่อถือ มีสิ่งใดที่เราให้ความ อนุเคราะห์หรือว่าให้ความช่วยเหลือหรือว่าให้ข้อแนะนำเขาได้เราก็ต้องทำ
นอกจากคุณชัยวิเศษจะใช้หลักทศพิธราชธรรมในการบริหารงานสหกรณ์จนเป็นที่รักและที่นับถือของสมาชิกสหกรณ์แล้วนะคะ คุณชัยวิเศษยังมีหลักในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขอีกด้วย จะเป็นหลักอะไรไปชมกันค่ะ
ก็คงเป็นหลักการง่ายๆ คือความพอเพียง ซึ่งเป็นไปตามปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องทำอะไร แต่เราทำอะไรแล้วเราจะอยู่อย่างไร ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราได้มา สิ่งสำคัญก็คือว่าเราพอใจกับความเป็นอยู่ของเรา โดยเปรียบกับตัวเราว่าเราพอมีความสุข เราสามารถอยู่ในสังคมนี้ได้ มีการยอมรับ แล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ ที่เหมาะสมกับอัตภาพของเรา
นับว่าเป็นหลักการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ก็ทำให้มีความสุขได้นะคะ เพียงแค่รู้จักพอตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะมีความสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียงได้ เหมือนดังเช่นปราชญ์สหกรณ์คนเก่งของเราในวันนี้ คุณชัยวิเศษดีสุวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เอ๋พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนริมฝั่งว้าวิทยาจังหวัดน่านค่ะเพราะว่าวันนี้เอ๋มีนัดกับคุณครูเอาไว้ท่านหนึ่งซึ่งท่านนี้ไม่ใช่แค่คุณครูอย่างเดียวเท่านั้นนะคะที่เขาเป็นแต่เขาเป็นถึงผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัดอีกด้วยละค่ะและดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยนะคะกำลังตั้งใจสอนนักเรียนอยู่เลยเอ๋แอบไปดูมาค่ะก็เลยไม่อยากขัดจังหวะงั้นเดี๋ยวเรารอสักครู่แล้วเดี๋ยวไปคุยกับพี่ดวงเดือนด้วยกันค่ะ
สำหรับจุดแข็งของสหกรณ์เกษตรเวียงสานะครับคือเป็นระบบดั้งเดิมเลยนะครับยึดมั่นในอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์อย่างเคร่งครัดนะครับ คืออุดมการณ์นี่เป็นการสร้างความเชื่อนะครับเชื่อว่านะครับสหกรณ์จะช่วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกษตรกรต้องการได้นะครับ การสร้างความเชื่อมั่นต้องใช้ระยะเวลานานนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามหลักของสหกรณ์ อย่างเคร่งครัดครับกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนครับที่สหกรณ์เกษตรเวียงสาได้ดำเนินการในอำเภอเวียงสาถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นการสานความสัมพันธ์อันดีนะครับระหว่างชุมชนกับสหกรณ์อีกทางหนึ่งนะครับเป็นการเผยแพร่งานสหกรณ์สามารถแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมของสมาชิกสหกรณ์ได้
จุดเริ่มต้นคือสหกรณ์เขาทำอยู่ก่อนแล้วก่อนที่เราจะไปร่วมกับทางสหกรณ์เกษตรเวียงสานี่หลายปีแล้วนะคะประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วเราเป็นรุ่นที่สามนะคะที่เข้าไปแล้วก็ได้รับการประชาสัมพันธ์จากทางกรรมการกลุ่มที่เขาเป็นคนในชุมชนเราบ้างแล้วก็จากสื่อต่างๆในชุมชนในท้องถิ่นสหกรณ์เองก็ออกมาพบปะกับโรงเรียนต่างๆตามแผนของทางสหกรณ์เกษตรเวียงสายังคุยกับทางคณะครูแล้วก็ผู้ปกครองก่อนว่าเราสนใจที่จะให้เด็กไปร่วมกับการออมของสหกรณ์เกษตรเวียงสาไหมเพราะว่าเขาก็จะมีแรงจูงใจในเรื่องของ ผลตอบแทนในเรื่องดอกเรื่องดอกเบี้ยเพื่อเด็กจะได้ออมเงินเอาไว้ในอนาคตได้ค่ะตรงนี้เราก็เลยเริ่มเข้าไปสู่การเป็นสมาชิกร่วมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะจุดหมายนี้ก็จะส่งต่อไปที่ผู้ปกครองผู้ปกครองก็จะมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการให้ลูกหลานได้ออมเงินเพื่อเอาไว้ใช้ยามขาดแคลนแล้วก็อนาคตของเขาค่ะถ้าเราทำเป็นปัจจุบันแล้วก็ทำด้วยระบบที่ช่วยกันเนี่ยมันแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยเชื่อมั่นว่าสหกรณ์เกษตรเวียงสาเนี่ยเขามีทีมงานที่เข้มแข็งแล้วก็กลุ่มเครือข่ายที่แน่นรวมถึงการบริหารงานมีผู้บริหารที่เก่งและองค์กรเขาก็จะมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลไปข้างหน้าเราก็แค่นำส่วนองค์กรของเราซึ่งเป็นตัวของเด็กๆเนี่ยแล้วก็รวมทั้งโรงเรียนของเราเนี่ยเข้าไปสู่ เส้นทางที่เขากำลังจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยเราก็ไปกับเขาได้แล้วโดยไม่ได้หนักใจอะไรเลยค่ะ
ถ้าเรามีเงินออมจะทำให้เรา มีเงินฝากเยอะ แล้วก็ทำให้เรามีวินัยในการออมครับ
ประโยชน์ของการออมเงินคือทำให้เรามีวินัยในการเงิน และทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน ถ้าเราเดือดร้อนทางการเงิน ก็จะได้เอาเงินส่วนนี้ไปใช้ก่อนค่ะ
คนจนอยู่อย่างคนรวยเป็นไง คนรวยอยู่อย่างคนจน ยิ่งรวยอ่ะคนรวยอยู่อย่างคนรวย อาจน
ตอนนี้ก็อยู่พี่ดวงเดือนแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเป็นผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดวงเดือน
ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อตะกี้เห็นพี่ดวงเดือนเนี่ยตั้งใจสอนน้องๆอยู่เลยเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยมีความสุขมากอ่ามีความสุขเห็นรอยยิ้มไหมเออ
มีความสุข เห็นสิคะทำไมถึงมีความสุขล่ะคะพี่ดวงเดือน
ก็หลักของสหกรณ์ก็คือเรื่องของการให้ไงถ้าเราให้เราก็มีความสุขแล้วก็เราก็สนุกกับมัน มันจะเหนื่อยเพียงไหนมันก็สามารถที่จะลื่นไหลไปได้เพราะมันมีความสุขกับการทำงาน
เอ๊ะว่าแต่วันนี้เนี่ยมาสอนน้องๆในเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ช่วงก่อนๆเราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมการออม
ค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็ขยับเข้ามาอีกนิดนึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาในโรงเรียนและการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องในส่วนตัวเองและในส่วนของโรงเรียนแล้วก็ต่อไปก็ไปถึงสังคมชุมชน
แล้วจริงๆแล้วระบบสหกรณ์เนี่ยเข้ามาสู่โรงเรียนได้ยังไงอะคะพี่ดวงเดือน
อันดับแรกเนี่ยเราได้เชิญผู้บริหารโรงเรียนที่มีที่สนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมไปฟังคำชี้แจงว่าเรามีนโยบายยังไงบ้างถ้าสนใจก็ไปสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์เป็นสมาชิกสมทบก่อนเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็จะมาให้ความรู้เด็กนักเรียนเด็กนักเรียนสนใจก็เป็นสมัครสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์โรงเรียนโดยเราใช้หลักของสหกรณ์เข้ามามีส่วนในการกระทำทำงานก็คือหลักสหกรณ์คือหลักได้ความสมัครใจไงเพราะเราได้ความสมัครใจปุ๊บงานมันก็จะเติบโตมันก็จะไปได้แบบยั่งยืน
ค่ะ พี่ดวงเดือนคะฟังดูเหมือนง่ายเลยค่ะ การที่นำระบบสหกรณ์เข้าสู่โรงเรียนจริงๆแล้วเจออุปสรรคหรือว่าปัญหาไหมคะระยะแรก
โอ้เยอะแยะมากมาย
อะไรบ้างนะคะพี่ดวงเดือน
ปัญหาอันดับแรกคือสหกรณ์ไม่รับการยอมรับจากผู้บริหารโรงเรียนเพราะเขานึกว่าสหกรณ์นี่คือศูนย์สาธิตหรือร้านค้าตลาดขายของจ่ายเงินกู้แต่เราต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้บริหารโรงเรียน
อืม
คณะครูโรงเรียนแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหลายให้เขาได้รู้ว่าสหกรณ์การเกษตรเกี่ยวข้องกับโรงเรียนก็คือมันเป็นหลักข้อที่เจ็ดของสหกรณ์
ค่ะ
ก็คือสหกรณ์เอื้ออาทรต่อชุมชนและสังคมและที่สำคัญก็คือเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
อืม
ถ้าเราฝึกเด็กให้มีวินัยทางการเงินอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นสมาชิกสหกรณ์ที่ดีด้วย
อ๋อแต่ว่าเราก็ต้องเริ่มจากการปลูกฝังผู้ใหญ่ก่อน
อ่า
ให้ผู้ใหญ่เนี่ยมีความคิดหรือว่าความรู้เกี่ยวกับระบบสหกรณ์ที่ดี
อ่าใช่
พอผู้ใหญ่มีความคิดที่ดีต่อสหกรณ์แล้วก็จะสามารถถ่ายทอดเข้าสู่นักเรียนได้อย่างง่ายดายเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วกว่าจะชนะอุปสรรคนี้ได้ใช้เวลานานไหมคะ
เกือบสองปีเพราะว่าแรกๆผู้บริหารโรงเรียนบางโรงเรียนนะที่เราไปเนี่ยเขาจะไม่มาหาเราเลยเขาจะให้ทางเจ้าหน้าที่หรือลูกจ้างของโรงเรียนเข้ามาก่อนเสร็จแล้วเราก็ไม่ย่อท้อนะทีมงานของสหกรณ์ก็จะมีผู้จัดการมีฝ่ายการเงินมีหัวหน้าฝ่ายมีคณะกรรมการไม่มาไม่เป็นไรเราก็ไปเรื่อยๆไปหาเขาบ่อยๆสร้างความคุ้นเคยกับเขาให้เขาเห็นว่าที่เรามาทำเราไม่ได้มาเพิ่มงานให้กับโรงเรียน
ค่ะ
แต่เรามาช่วยสนับสนุนให้เด็กเขามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสนับสนุนให้ทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนสนับสนุนเรื่องอาหารกลางวันให้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนเป็นส่วนใหญ่คุณครูหรือผู้บริหารโรงเรียนที่ทำนี่เขาจะมีใจ ให้อยู่แล้วมุ่งมั่นและศรัทธาอยู่แล้วคือมาแนวเดียวกันกับสหกรณ์แล้วก็เลยไปด้วยกันได้อ่า
อืม แต่ฟังดูแล้วเนี่ยนะคะน้องๆหนูๆเนี่ยพอมาเจอคำว่าสหกรณ์เนี่ยแรกๆเนี่ยเอว่าเด็กทุกคนแหละอาจจะรู้สึกว่าโหเป็นเรื่องยากจังเลยทำไมเราต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้และแบบนี้เนี่ยพี่ดวงเดือนมีเทคนิคยังไงที่ทำให้เขาเนี่ยเข้าใจแล้วก็อยากฟังเรื่องของสหกรณ์นะคะ
อืม กลยุทธ์ก็คือให้เด็กมีส่วนร่วม
อืม
อย่างน้อยเด็กต้องมีส่วนร่วมในเวทีเราจะเอาทางวิชาการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้หรอกแรงจูงใจตรงนี้ก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เขาไปนะมีรางวัลให้หรือให้มีส่วนร่วมในต่อหน้าเวทีอะไรประเภทนี้ต่อไปข้างหน้าเด็กที่ไม่เคยออกเวทีเลยก็จะเริ่มออกไงเพราะการมาหน้าเวทีเราไม่ได้บอกว่าเขาผิดหรือถูกแต่เราบอกว่าขอให้แสดงออกแต่แสดงออกในทางที่ถูกต้อง
อืม ซึ่งเรื่องของความรู้อันนี้เอ๋พอเข้าใจว่าน้องๆหนูๆเนี่ยก็คงจะสามารถรับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์ได้แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของวินัยการออมเอ๋ว่าเป็นเรื่องยากเหมือนกันเพราะว่าควรจะปลูกฝังตั้งแต่ในครอบครัวเลยและแบบนี้เนี่ยเรามีการทำยังไงคะที่ทำให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีวินัยในการออม
อ่า ใช่ เราก็จะแนะนำทางเด็กนักเรียนว่ากติกาของเราก็คือฝากออมก่อนจ่าย
ค่ะออมก่อนจ่าย
ออมก่อนจ่ายถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่จ่ายเหลือแล้วออม
ใช่
น้องเอ๋เหลือเยอะไหมไม่เหลือ
ไม่เหลือจ่ายหมดก่อน
ไม่เหลือก็ไม่ต้องออมแต่เวลาเราแนะนำเด็กนักเรียนนี่ก็คือต้องออมก่อนจ่ายคือได้เงินมามาโรงเรียนวันสิบบาทต้องเอามาฝากก่อนแล้วถึงจะไปซื้อขนมทีหลัง
ค่ะ ทุกวันนี้ดูแลอยู่กี่โรงเรียนคะ
ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่สี่สิบสี่โรงเรียน
อืมสี่สิบสี่โรงเรียนเลย
เฉพาะพื้นที่อำเภอเวียงสาแล้วก็จะมีในโครงการพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตน์จำนวนทั้งหมดอยู่ประมาณสามสิบเอ็ดโรงเรียนจะมีสหกรณ์ต่างๆที่อยู่ในจังหวัดน่านกระบวนการสหกรณ์การเกษตรในจังหวัดน่านเป็นผู้ดูแลอยู่ช่วยกันแต่ที่นี่เป็นอำเภอเวียงสาเนี่ยสหกรณ์เวียงสาจะดูแลทั้งหมด
อืม
เป็นพี่เลี้ยงให้ทั้งหมด
แล้วผลตอบรับของนักเรียนเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ปริมาณก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆปีแรกเนี่ยเงินที่สะสมเข้ามาก็ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้ถึงปัจจุบันนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วมีเงินฝากเกือบสิบล้านเด็กนักเรียนฝากคนละบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทเนี่ย
เยอะมาก แสดงว่าเด็กๆเนี่ยได้รับการปลูกฝังเรื่องของระบบสหกรณ์เป็นอย่างดีเลยแล้วในอนาคตมีความคาดหวังไหมคะว่าทางสหกรณ์เนี่ยจะทำอะไรเพิ่มเติมต่อจากนี้ไหม
จะทำต่อไปก็คือเรื่องของร้านค้าสหกรณ์ในโรงเรียน
ค่ะ
เราอาจจะเอาสินค้ามาให้เด็กฝึกการซื้อการขายเพราะทุกวันนี้เด็กเราส่วนใหญ่นี่ซื้อเก่งแต่ขายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะงั้นเราจะฝึกเด็กว่าให้เอาออเดอร์ก็คือไปรับคำสั่งมาจากผู้ปกครองว่าจะเอาสบู่ไหมจะเอาแปรงสีฟันไหมก็มารับเอาจากร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนแล้วทางนี้ก็ทำบันทึกบัญชีอะไรกันไปแล้วก็เอาเหมือนกับเขาเป็นสมาชิกร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนอีกอีกรอบนึงในโรงเรียนที่นี่มีนักเรียนอยู่แค่ประมาณหกสิบคนตั้งแต่อนุบาลจนเด็กโตนะเนาะแต่มีบัญชีเงินฝากตั้งหกสิบกว่าบัญชีมีเงินฝากห้าแสนกว่าบาทโรงเรียนขนาดเล็กมีเงินฝากห้าแสนกว่าบาทไม่น้อยนะจะมีประธานกลุ่มของสหกรณ์ที่อยู่ที่นี่ซึ่งเป็นเป็นกลุ่มของกลุ่มเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่บ้านห้วยสอน
ค่ะ
เขาอยู่ที่นี่นะแล้วก็เดี๋ยวให้ ไปถามความคิดเห็นเขาดู
ค่ะ
ว่าเขามีความคิดยังไงเกี่ยวกับการออมเพราะเขาเป็น อีกตำแหน่งก็คือเป็นรองประธานสหกรณ์รองประธานกรรมการของสหกรณ์การเกษตรเวียงสา
โอ้
และเป็นประธานกลุ่มอยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วมีส่วนในการสนับสนุนผลักดันโรงเรียนแห่งนี้เข้าไปอยู่ใน เป้าหมายที่ว่าเข้มแข็งด้วยแล้วเป็นกลุ่มเข้มแข็งด้วยที่ทำอยู่แล้วก็กลุ่มของเขาเขาก็สนับสนุนเรื่องการออมอยู่
อืม อืม
ค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูกิจกรรมหรือไปดูความไปฟังความคิดเห็นของเขาได้ค่ะ
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับพี่พรแล้วล่ะค่ะ ซึ่งพี่พรเนี่ยจริงๆแล้วนอกจากจะเป็นผู้ปกครองของเด็กๆแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีตำแหน่งในสหกรณ์อีกด้วยอย่างที่พี่ดวงเดือนบอกเลยมีหลายอย่างมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรบ้างนะคะในสหกรณ์ของเรามีตำแหน่งอะไรบ้างนะคะ
ตอนนี้นะพี่เป็นเป็นกรรมการบริหารของกลุ่มเจ็ดสิบสี่บ้านห้วยสอนเนาะ
อื
แล้วก็ได้เป็นรองประธานของสหกรณ์การเกษตรเวียงสา
ม โอ้โหในฐานะที่เราทำงานให้กับสหกรณ์มาด้วย แล้วก็ยังเป็นผู้ปกครองของเด็กๆพอเราเห็นเด็กๆเนี่ยรู้จักการออมเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกรู้สึกว่า รู้สึกดีใจที่ว่าเด็กยังมีมีมีวินัยกับตัวเองว่ามีการออมนะออมทุกวัน ทุกวันแล้วก็ฝากทุกอาทิตย์ตอนพี่เข้าไปเป็นสมาชิกตอนแรกก็มีการถือหุ้นแล้วก็ฝากสัจจะ
อืม ค่ะ
ของกลุ่มค่ะตอนนี้กลุ่มพี่ก็ทำอยู่แล้วทุกทุกปีปีละสองครั้งค่ะสมาชิกมียี่สิบสี่ท่านก็มีเงินฝากเหมือนกับเด็กเลยค่ะ
อืม แล้วพอเราเข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์แล้วชีวิต ของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงดีขึ้นยังไงบ้างอะคะ
สำหรับตัวพี่นี่ก็มีเงินออมเกือบแสนนะ
โอ้
ออมสัจจะแล้วก็ถือหุ้น
อืม
ก็อยากให้เป็นตัวอย่างของเด็ก
คือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาเป็นสมาชิกสหกรณ์เรามีเงินออมไหมพี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยสักบาทเดียว
ไม่มีไม่มีเลยสักบาทเลยค่ะ
แต่พอผ่านมาแค่ไม่กี่ปีกี่ปีนะคะที่เราเป็นสมาชิกแล้ว
ห้าปีค่ะ
ห้าปีเท่านั้น
ค่ะ
เราก็มีเงินออมเกือบแสนแล้วก็ซึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นต้นทุนในชีวิตของเราอย่างหนึ่ง
เกือบแสนค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นพี่พรคะอยากจะให้ฝากถึงทุกๆคนหน่อยค่ะว่าให้เห็นความสำคัญของการออมแล้วก็การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์นะคะ
ทำงานแบบสหกรณ์นี่ดีที่สุดเลยนะคะ เราจะมีการออมหรือว่ามีเงินฝากใช้ยามตอนแก่ แล้วก็เด็กๆก็ฝากไว้เมื่อยามเมื่อยามเรียนหนังสือจบ เพื่อเป็นทุนการศึกษาต่อไปค่ะ
ไม่ใช่เพื่อใครก็เพื่อตัวเราทุกๆคนนั่นเองนะคะ
เพื่อตัวเราทุกๆคนค่ะ
วันนี้เนี่ยขอขอบคุณพี่พรมากเลยค่ะที่สละเวลามาพูดคุยกับเอ๋ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้คงจะเห็นความสำคัญของการออมมากขึ้นกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าการออมไม่ใช่ดีต่อตัวเราเองเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราทุกคนช่วยกันออมนอกจากสหกรณ์จะเข้มแข็งแล้วชุมชนของเรายังเข้มแข็งมากขึ้นอีกด้วยแล้วลองคิดดูสิคะถ้าเกิดว่าทุกคนในประเทศช่วยกันออมกันทุกคนแบบนี้รับรองได้เลยค่ะว่าประเทศชาติของเราก็จะเข้มแข็งไม่ต้องกู้เงินจากภายนอกค่ะ
ขอบคุณน้องเอด้วยนะคะที่วันนี้พาเราไปดูงานเกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์โรงเรียนหรือที่เรียกว่าต้นกล้าสหกรณ์ค่ะซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการเพื่อสังคมนะคะที่สหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัดจังหวัดน่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจมาโดยตลอดที่จะทำให้เยาวชนในโรงเรียนของสังกัดอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนั้นมีความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับระบบของสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นหลักการอุดมการณ์หรือวิธีการของสหกรณ์ก็ตามค่ะโดยส่งเสริมให้เด็กๆนั้นตระหนักถึงการออมหรือที่เรียกว่าออมก่อนจ่ายค่ะส่วนตอนนี้นะคะเรื่องเล่าชาวสหกรณ์รออยู่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรื่องเล่าชาวสหกรณ์พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดกลางพืชผลการเกษตรของสหกรณ์นิคมแม่ระมาดจำกัดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานายโอภาสกลั่นบุตร อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือแสดงการทำประโยชน์กศนห้าให้แก่สมาชิกนิคมสหกรณ์แม่สอดจำนวน ห้าสิบ ราย และเป็นประธานในพิธีเปิดโรงสีชุมชนขนาดเล็กของสหกรณ์นิคมแม่ระมาดจำกัดค่ะโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มอบเงินอุดหนุนให้กับสหกรณ์นิคมแม่ระมาดจำกัดเพื่อก่อสร้างโรงสีชุมชนขนาดเล็กจำนวน หนึ่งล้านสองแสน บาท และก่อสร้างห้องปฏิบัติการการตรวจสอบมาตรฐานเมล็ดพันธุ์พืชพร้อมอุปกรณ์จำนวน หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อไว้บริการสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรในเขตนิคมสหกรณ์แม่สอด ซึ่งจะทำให้สหกรณ์มีขบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ดีที่ได้คุณภาพมาตรฐานก้าวไปสู่มืออาชีพและเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ จากนั้นอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์พร้อมคณะก็ได้ตรวจเยี่ยมการรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของสหกรณ์และได้เดินทางไปติดตามการแก้ไขปัญหากระบวนการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรด้วยวิธีการสหกรณ์ในเขตพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่ระมาดและอำเภอแม่สอด
ตัวสหกรณ์เองเนี่ยก็ปกติก็รวบรวมข้าวโพดอยู่แล้วนะปีที่แล้วก็ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตันของที่สหกรณ์แม่ละมาด ก็โดยการที่สหกรณ์รับซื้อแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็ขายในประเทศส่วนหนึ่งก็ส่งออกโดยพ่อค้าส่งออกการลักลอบเนี่ยเราก็ไม่สามารถบังคับได้ว่าเขาจะลักลอบมามากน้อยขนาดไหนมิตรภาพเพื่อนบ้านเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับความเป็นมิตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยระบบมันจะเปิดที่เขาเรียก เอ อี ซี เนี่ยมันก็จะมีสินค้าเข้าผ่านแดนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่สหกรณ์ไปส่วนหนึ่งในการที่ช่วย ดูแลสินค้าเหล่านี้ในการช่วยรับซื้อร่วมกับภาคเอกชนเป็นพันธมิตรกันนะเราไม่ได้เป็นคู่แข่งก็จะทำให้มีความหลากหลายขึ้นสินค้าเหล่านั้นก็จะได้รับการตรวจคุณภาพที่ถูกต้องมีราคาที่เป็นธรรมเพราะรัฐบาลก็เห็นว่าสหกรณ์สามารถดำเนินการนี้ได้ก็เลยใช้ วิถีสหกรณ์ในการดำเนินการสนองนโยบายร่วมกับภาคเอกชนด้วยในเรื่องของสินค้าชายแดน
นับว่าขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดตากนั้นมีความพร้อมในการดำเนินการตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาลในนโยบายเร่งด่วนเรื่องการแก้ไขปัญหาการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นต้นแบบในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ข้าวโพด ถั่วเขียว และเป็นแหล่งกระจายเมล็ดพันธุ์ดีอีกด้วย เรื่องเล่าชาวสหกรณ์สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วค่ะ เป็นช่วงของการตอบจดหมายแล้วก็ไปรษณียบัตรจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ฉบับแรกมาจากจังหวัดมุกดาหารค่ะ คุณอรทัยสายโยธา เขียนมาบอกว่าติดตามรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาชอบมากเลยนะคะ เนื้อหาสาระแล้วก็สถานที่ทำได้ดี แล้วก็สามารถนำเอาวิชาความรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้ผลดีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะอีกหนึ่งฉบับค่ะจากจังหวัดหนองคายคุณอัมพรชาธิรัตน์นะคะ บอกว่าติดตามชมรายการของเรานะคะ เป็นประโยชน์ชอบเพราะเป็นรายการที่ดีมีสาระครบทุกเรื่องนะคะ ได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์สำหรับผู้ที่เราเชิญมาพูดคุยด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับไปรษณียบัตรทั้งสองฉบับนี้ก็จะได้รับเสื้อยืดที่ระลึกจากทางรายการของเราค่ะคณะกรรมการและก็เจ้าหน้าที่นะคะของสหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัดจังหวัดน่าน นอกเหนือจากที่พวกเขาเหล่านี้จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการส่งเสริมสหกรณ์ในโรงเรียนแล้วนะคะ พวกเขาก็ยังมีความตั้งใจที่จะทำให้สมาชิกของสหกรณ์ค่ะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความศรัทธาและก็เชื่อมั่นในหลักการของสหกรณ์รวมไปถึงมีฐานะมั่นคงตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าได้รับการยอมรับจากคนในชุมชน รวมไปถึงสมาชิกของสหกรณ์ด้วยค่ะส่งผลให้สหกรณ์การเกษตรแห่งนี้นะคะ ได้รับเลือกค่ะจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เป็นหนึ่งในสถาบันการเกษตรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ กับรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนา วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ คิดเพื่อประเทศไทยทำเราทำด้วยใจสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ